สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมะศึกษาเลยเขตหนึ่งตั้งอยู่บ้านปากภูถนนเลยเชียงคานตำบลเมืองเลยอำเภอเมืองเลยจังหวัดเลยวิสัยทัศน์ผู้เรียนได้รับโอกาสทางการศึกษาอย่างทั่วถึงเป็นเลิศคุณธรรมนำคุณภาพสู่สากลบนพื้นฐานความเป็นไทยโดยทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมนโยบายถูกต้อง รวดเร็วทันสมัยได้ประโยชน์วัฒนธรรมองค์กรยิ้มไหว้ทักทายชมเชยสพบเลยเขตหนึ่งการบริหารจัดการภายใต้การกํากับดูแลส่งเสริมสนับสนุนของดรรองปันสังกาผู้อำนวยการสำนักง,งานเขตพื้นที่การศึกษาประถมะศึกษาเลยเขตหนึ่ง และรองผู้อำนวยการสำนักง,งานเขตพื้นที่การศึกษาประถมะศึกษาเลยเขต1นึ่จำนวน9คนผู้อำนวยการกลุ่มต่างๆจำนวน9คนและบุคลากรในสำนักง,งานรวมทั้งสิ้น97คนสำนักง,งานเขตพื้นที่การศึกษาประถมะศึกษาเลยเขตหมีหน้าที่ส่งเสริมสนับสนุนการจัดการศึกษาครอบคลุมพื้นที่5อำเภอประกอบด้วยอำเภอเมืองเลยอำเภอนาด้วงอำเภอเชียงคานอำเภอปากชม และอำเภอท่าลี่โดยแบ่งเป็น13กลุ่มคุณภาพการศึกษามีโรงเรียนในสังกัดจำนวน169โรงเรียนโรงเรียนสังกัดการศึกษาเอกชนจำนวน14โรงเรียนบุคลากรในสถานศึกษารวมทั้งสิ้น1,315คนและนักเรียนตั้งแต่ระดับก่อนประถมะศึกษาถึงระดับมัธยมศึกษาตอนต้นรวมทั้งสิ้น21,347คน นโยบายของรัฐบาลในการสนับสนุนแนวทางการปฏิรูปการศึกษาอย่างเป็นรูปธรรมนโยบายหนึ่งคือการปรับลดเวลาเรียนของเด็กให้น้อยลงเป็นการลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้โดยให้สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานพิจารณาปรับลดชั่วโมงเรียนบางวิชาให้น้อยลงแต่ต้องไม่กระทบกระเทือนเนื้อหาหลักที่เด็กๆควรรู้ครูต้องใช้ความสามารถในการออกแบบการเรียนรู้ให้นักเรียน ได้สาระที่ต้องรู้ครบถ้วนอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นสำนักง,งานเขตพื้นที่การศึกษาประถมะศึกษาเลยเขตหนึ่งได้นำนโยบายการลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้สู่การปฏิบัติโดยได้คัดเลือกโรงเรียนนำร่องเข้าร่วมโครงการตามเกณฑ์ที่สพทกำหนดโดยในปีการศึกษา2558มีโรงเรียนทั้งสิ้น17โรงเรียนประกอบด้วยโรงเรียนบางเลยอนุบาลเลย บ้านหนองย่าไซบ้านห้วยม่วงบ้านเพียสัมพุวิทยาชุมชนบ้านท่าสะอาดชุมชนบ้านนาด้วงบ้านนาโคกบ้านกบดูบ้านวังยาวบ้านทาลีบ้านน้ำพรบ้บนทารวิทยาอนุบาลเชียงคานปทุมมาสงเคราะห์ชุมชนบ้านปากชมบ้านสงงาวและร่มกล้าวบ้านชมเจริญหลังจากนั้นสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขตหนึ่ง และโรงเรียนทั้ง17โรงเรียนร่วมกันวางแผนจัดทำปฏิทินการขับเคลื่อนนโยบายโดยมีศึกษานิเทศทำหน้าที่สมาร์ทเทรนเนอร์คอยนิเทศแนะนำช่วยเหลือและร่วมดำเนินการเริ่มตั้งแต่การสร้างความตระหนักให้ความรู้ความเข้าใจในการนำนโยบายสู่การปฏิบัติวิเคราะห์โครงสร้างหลักสูตรสถานศึกษาปรับและออกแบบตารางเรียนที่เอื้อต่อการลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ ออกแบบกิจกรรมที่หลากหลายสอดคล้องกับช่วงวัยสนองความสนใจความถนัดและความต้องการของผู้เรียนและสามารถพัฒนาได้ทั้ง Head Heart Hand Health ดำเนินการจัดการเรียนรู้และกิจกรรมตามตา,มตารางที่กำหนดนิเทศติดตามประเมินผลการดำเนินงานประชุมเสวนาทบทวนหลังการปฏิบัติงานหรือ After Action Review AAR นำผลไปใช้ในการพัฒนาอย่างต่อเนื่องสรุปและเผยแพร่ผลงานกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ที่โรงเรียนดำเนินการมีหลากหลายกิจกรรมซึ่งเกิดจากความสนใจความถนัดและความต้องการของผู้เรียนเช่นกิจกรรมที่พัฒนาทางด้านสติปัญญาหรือเฮดยกตัวอย่างเช่นหมอภาษาบันไดงูสุดกุเจเนียสอังกฤษอีสฟั Dimension, Take Me Out, ทะเลในขวดแก้ว The Jobs และค่ายวิทยาศาสตร์เป็นต้นกิจกรรมพัฒนาทางด้านจิตใจและคุณลักษณะอันพึงประสงค์หรือ Heart เช่นหนูอยากอาบน้ำเรียนโปรยทานบุญกระถินนาตยาสยามกิจกรรมวันสำคัญทางศาสนาลูกทุ่งพาเพลินนิทานหันษามารยาทงามอย่างไทย หนึ่งใจร้อยใจร้อยมือล้านความดีเป็นต้นกิจกรรมพัฒนาทางด้านทักษะทางด้านอาชีพหรือแฮนยกตัวอย่างเช่นกระทงหลงทางลิตเต e c h เชฟกระรอกน้อยบนกิ่งแก้วงานสารจากใบมะพร้าวพรมเช็ดเท้าผลิตภัณฑ์จากถั่วดาวอินคากล้วยอาบแดดอาชีพไทยสู่อาเซียนดอกไม้จากใบเตยเป็นต้น กิจกรรมพัฒนาเฮลท์หรือพัฒนาทางด้านกล้ามเนือ้อและร่างกายเช่นกิจกรรมกีฬากีฬาพาเพลินเป็นต้นผลจากการประเมินโดยภาพรวมของการจัดกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้พบว่าผู้บริหารครูนักเรียนผู้ปกครองและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องมีความพึงพอใจอยู่ในระดับมาก สำนักง,งานเขตพื้นที่การศึกษาประถมะศึกษาเลยเขตหนึ่งได้ขับเคลื่อนนโยบายมาสู่การปฏิบัติในโรงเรียนได้อย่างเป็นรูปธปรรมครูผู้สอนมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการจัดการเรียนรู้ที่เน้นให้นักเรียนได้ปฏิบัติและเรียนรู้ด้วยตนเองมากขึ้นนักเรียนได้รับการพัฒนาให้มีคุณภาพและมีความสุขในการเรียนรู้อย่างแท้จริงลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ครูมีสุขเด็กสนุก ปลุกความคิดจิตสดใสเสริมทักษะจริยาพลานามัยอาชีพใช้ทำรรม,มาหาเลี้ยงตนสร้างรอยยิ้มอิ่มเอมใจได้รู้ครบ ch จบหลักสูตรไปไม่สับสน heat hot hand h e a l t h ด้วยช่วยทุกคน เด็กผ่านพ้นวิกฤตคิดทำเป็น